สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้กลับมาที่วัดนะคะ ตอนนี้แม่ชีก็มาเดินเลาะป่านะคะ เลาะป่าเลาะสวนแม่ชีก็ มาเจอเห็ดนะคะ เห็ดของ เห็ดขอนนะคะ มัน โตตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่า มันบานแล้ว นี่อยู่ตรง ตรงขอนไม้กุฏิหลวงตานะคะ เห็ดดอกว่าเริ่มเลย เห็ดเนี้ยมัน อาจจะไป หมกหรือไปซุป กลับมาวัดก็มีเห็ดให้เก็บเลยนะคะ มันแก่แล้วแหละ ถ้าบานขนาดนี้นี่คือมันแก่แล้วนะคะ สงสัยต้องเอาไปลาบ ถ้าจะเอาไปแกงนี่คงหยาบมากเลย ต้องเอาไปต้มก่อน ต้มแล้วก็สับสับ ฟักมุนๆนะคะพี่น้อง ฟักแล้วก็ไป ลาบ ลาบ ลาบเห็ดต่อ มันต้องดอกเล็กๆ ถ้าดอกเล็กๆ มันจะอ่อนกินง่าย ตอนนี้มันแก่แล้วกินยาก อันนี้ก็ อิ่มไปมื้อนึงเลยนะคะ ไม่ได้เห็ดเยอะเลย ป้าดพี่น้อง เห็ดงามๆ ซ้ำนี่ก็อิ่มเลยค่ะนี่ กินได้มื้อนึงเลยนะ เป็นการที่แบบว่าอยู่แบบพอเพียงจริงๆ ถ้ามาอยู่วัดไม่ค่อยได้ใช้ตังค์นะคะ แต่อยู่โรงพยาบาลนี่ต้องซื้ออาหารทั้งสามเวลาเลย เพราะว่าแม่ต้องรับประทานอาหารทั้งสามเวลา แล้วแม่ชีอีกก็ต้องรับประทานทั้งเช้าและเที่ยงนะคะ เพราะว่า ดูสวนของหลวงตานะคะ สวนของหลวงตาก็สวย หลวงตาท่านก็จัดสวนเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ข้าวโพดหลวงตาก็อาจจะมีเก็บไปบ้างแล้ว ต้นมะละกอต้นตะไคร้ ที่นี่อะไรที่ปลูกได้ก็ปลูกไว้เกือบหมด มีทั้งสมุนไพร เข้าไปข้างในก็มี ใบชะพูก็สวยนะคะ ใบชะพูผักแพรวไม่ได้เก็บสักที ไม่มีคนเก็บ แม่ชีไม่อยู่ก็ไม่มีคนเก็บ ดูข้าวโพด ข้าวโพดของหลวงตานะคะ กล้องทำไมไม่ค่อยชัด อยู่ที่นี่มีความสุขดีค่ะ หลวงตาปลูกอะไรไว้อีกก็ไม่รู้ เยอะ หลวงตาทำที่ครอบไว้อย่างดีเลย ต้นอันนี้ของหลวงตาออกดอกแล้ว เดี๋ยวแม่ชีจะไป ไปซักผ้าทำงานบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ พาท่านผู้ชมดูสับปะรด ไม่รู้ว่าสับปะรดพันธุ์อะไรนะคะ ลูกมันเล็กมากเลย เล็กนิดเดียว นี่นะครับ
ฮัลโหล อยู่ไหนน้องแม่ เรื่องเสียงนะ เรื่องเสียงนะ ครับพอดีมาหาผู้ชัก เราแต่ไม่ถึง บ่เอาเอาไว้แล้วเนี่ย
นี่นะคะ มันเล็กมากเลย
เอาไว้แล้วสองสอง สองปัญหายังเอามันโอ้ รถรถไถยังไง แกมาถาม เอ๊ะ
ไม่รู้ว่าเป็นสับปะรดพันธุ์อะไร
ยังไง
เล็กมากเลย
เนาะแต่ได้ถามมึงว่าแต่โยมแบบเดียวหาโยมแบบเอานะ โยมแบบเอาก็สิว่าเดียวลงกรุงแต่เนี่ย แม่นั่งดู งานงานนี่เด้ ตอนเราลงทุนเราไปขายกันจับสามพันสามพันห้าที่สุดเลย นะ มันแบบเอาไว้แบบห้านั่นแบบห้าแบบนะ
แม่ชีไปอยู่โรงพยาบาลหลายวันนะคะ ปลูกถั่วไว้ หญ้าขึ้นเต็มหมดเลย ผักในสวนหญ้าก็ขึ้นเต็มหมดเลยนะคะ ไม่มีเวลาดายหญ้าเลย ข้าวโพดก็แก่แล้วไม่ได้เก็บเลย โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บข้าวโพดเสร็จแล้ว ดูบวบงูแม่ชีลูก ใหญ่มาก เดี๋ยวแม่ชีจะเก็บ เก็บ บวบงูนะคะ บวบงูไปทำกับข้าวให้แม่กิน แม่อยากจะกินผักลวกนะคะ แม่ชีก็จะเก็บเอาบวบงู ลูก กำลังพอดี ฝนก็ตก บวบงูหลายลูกเลย ข้าวโพดแม่ชีก็ ไม่ได้เก็บเลยนะคะ ไม่อยู่วัดหลายวัน บางสิ่งบางอย่างก็โตจนแก่หมดแล้ว เก็บไม่ทัน เดี๋ยวให้ดูบวบงูลูกนี้นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ นู่นเกือบจะเท่า ไอ้นี้แค่ลูกเล็กๆเองนะคะ วางไว้ก่อน ใหญ่มากเลย อันนี้จะเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะว่ามันแก่แล้ว เทียบกับบวบงูลูกนี้ อันนี้ลูกกำลังพอดีนะคะ นี่เทียบไม่ติดเลย อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ก็ไม่เล็กนะคะ ก็กำลังพอดี กำลังน่ากิน น่ารับประทาน แต่นี้มันใหญ่กว่า อันนี้ก็ใหญ่ ก็คงจะ คงจะไม่เอา คงจะเอาไว้ทำเป็นพันธุ์ในปีต่อไป ให้มันแก่นะคะ ทิ้งไว้ให้มันแก่ โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเก็บข้าวโพด วันนี้คงไม่เก็บแล้ว นะคะหลายลูกเลยเห็นอยู่ข้าง นี่ก็จะเอาบวบ บวบก็ เริ่มแก่บ้างแล้ว อันนี้ก็จะไว้ให้มันโตก่อน บวบอยู่ข้างในก็ลูกเบ้อเริ่มเลย แต่กล้องมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันใบมันรกมาก สวนแม่ชี ถ้ามีเห็ดนี่แกง แกงใส่บวบนี่โอเคเลย อันนี้จะทำเป็นผักลวกนะคะแม่อยากกินน้ำพริกผักลวก นี่ ไม่อยู่วัดหลายวันก็ แก่แล้ว แต่ก็กินได้นะคะ คิดว่าน่าจะกินได้อยู่ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่า ลูกนี้กำลังพอดี ลูกนี้ยังไม่แก่มาก ลูกนี้กำลังดีเลย อันนั้นก็แก่ แก่แล้ว มันมีหลายลูกอยู่แต่มันมองไม่ค่อยเห็น สองลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ น่าจะมีอีกแต่แม่ชีมองไม่เห็น ฟักทองแม่ชี